สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเสนอข่าว เมื่อวานนี้พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กรุณาเดินทางมาเยี่ยมบำรุงขวัญและให้กำลังใจกำลังพลสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยมีพลเอกอนุสรณ์คุ้มอักษรผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมคณะ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กรุณามอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลเพื่อยึดถือและนำไปใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนต่อไป โดยมีพลตรีสราวุธจันทร์พุ่มผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมให้การต้อนรับณสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง และในวันนี้ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เดินทางเยี่ยมหน่วยในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจพร้อมทั้งมอบความห่วงใยและแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่กำลังพลของหน่วยให้ปฏิบัติงานอย่างรอบคอบและมีความปลอดภัยโดยมีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่และกำลังพลของหน่วยให้การต้อนรับ จบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน